คันนั้นอ่ะมาใส่
ต้มปลาเจียว
โตโยต้าสีขาว ในคันนี้มันจอดอยู่อยู่หน้าปั๊มที่กำลังจะขึ้นรถน้องที่เอามันยางแตก ที่ให้
ที่ก็ตามเขาถึงเวลาแล้ว
ไปเอาช่วงกี่โมงนะ ไปเอาช่วงกี่โมง ประมาณเหลือกี่โมง ตีห้าครับประมาณตีห้า ตีห้า กำลังขยายผลว่ามันน่าจะรับจากน้ำ มันมีเบอร์ไหมเบอร์มีเบอร์เดี๋ยวพี่ส่งไปให้ ใช่รถมันยางระเบิดมันขี่ไม่ได้ แกมาด้วย ไปเดี๋ยวมันลง ครับท่านผู้การครับ ใช่ใช่ครับพี่เพราะว่าช่วงนี้ช่วง ช่วงเปลี่ยน
จอบเสือได้ยา มีได้กี่ปีผมดี ก็แรกเลย
มันมันมันเหมือนเดิมแหละครับ มัน ได้ได้ คือเขาตีนดิ
ว่าครับ
อ๋อบอกไอ้บอกโจอี้ก็ได้
ครับบอกโจอี้
ไม่ได้
อะไรครับโจอี้อะไรครับบอกกิบ
เออเอาหาคนพอดีล่ะ
ได้ไทยกับมันบ่สามคน
ฮะ
ไทยกับมันบ่
วัดเอาใส่บ่อที่วัด
ขอไทยไทยเดียวมั้งครับไหมเออดิไทยมันด้วย
เอาคนด้วยเหรอ
เออ เป็นพระเอกได้
จอดได้
มายืน
เอาได้จอดได้ครับ
ยืนข้างหลัง
ขึ้นก่อน
อ๋อเนี่ย
สองนะครับ
ยืนยืนยืน
อืม
เริ่มไป
ครับ
ครบสองปีเขากับหมดได้แต่ว่าคันบ่ครบสองปีเขาก็ แต่กันครบกัน กระสอบละสอง
สอง คูณห้าเท่ากับ
ใช้รถเขามันครบ
คันขาวแพ็คใหญ่ร้อยหกสิบแพ็คเล็กสิบสอง
สิบสอง พี่ตันขอท่าปากปากปากเหนียวเพื่อพูดนี้ครับ มอง
แกสอบ
เก้าสิบสองสิบ หนึ่ง สอง สาม
สี่ ไม่หรอ ปอดตัวประเทศได้
พอเขาใช้ได้คนที่เพิ่นน่ะ สี่ โอ้ไม่รับสาย พี่เกียร์อะไรครับว่าพี่เกียร์ ลองลอง
ข้างไว้อีก
ห่างห่างอยู่
ตลอดเลย
เขาโอนจากบัญชีผู้ใดจำได้ปะ
บ่รู้เลยครับ ห่อใส่รถสืบเนาะ ถ่ายรถสืบ
ใส่ไหมครับใส่คันนี้ก็ได้
ใส่เอา ใส่รถเก๋ง
ของหู้เลยยังไงว่ามันเข้าบัดนี้
ใส่คันนี้เลยยังไม่ได้ยกไก่
เด้งเขา ห้าพันบาทเลย
อวยรถไหม
จะมุ่ง
อวยอวยรถเข้ามานะถอยรถเข้ามาเลย ไปเข้ามา เนี่ย
สามสามสี่ทุ่มนี่แหละครับ
สามสี่ทุ่ม คนเล่าวโอนมาหรือคนไทย
ผมบ่รู้ครับลืมเบิ่ง
มวยมวยสมอง
มีดานน่ะหูว่ามีดานน่ะ
บ่รู้ครับ
โบโล
บ่รู้ครับ
มวยสมอง
เอาสูบ่ได้แบ่งหน้าที่กันบ่บอกได้มึงสเก่าเด้อมึง
มีบ่
บ่ครับ
เด้อมึงบ่แบ่งเลย
ผมไปเอารถไหมครับบ่รู้ว่าจีได้ไปเอายา
บักขั้นดำมันต่ำด้านไปเลยเลยครับ บักขั้นดำต่ำด้านเลยครับอยู่ไหนครับ
เออ
อะไร
ฟังไปพุ่นแล้วครับ ผมนำบอก
อันว่า
ที่บ้านเลย
อยู่อัน บัวขาวไอ้เลื่อยที่แยกบัวขาวไปครับ เขาจอดไว้ให้เลย
อืม
ร้านแรงมา
เสียบกุญแจค่าเลยบ่
แม่นครับ
มึงแม่นอย่างเดียวไหมล่ะถามน้ำเราตอบแม่นอย่างเดียวเลยครับ
น้ำหมอน่าจะเห็นอยู่หรอก
ก็ขี่ขี่ขี่มอไซค์ไปเอามาแล้วกัน
ไปเอารถจังม่งขั้นขาวนี่
แปลว่าจะหมู่บ้านเหรอครับ
ผู้ใดพาไปขี่มอเตอร์ไซค์
ไปกันนี่แหละครับ
สองคนเนี่ยหรือสาม
สองคนครับเราไอ้ จ้างงานมาส่วนไหนเราไปน้ำอีกคนหนึ่งไปที่ว่าไป
ที่ตรวจยึดได้เนี่ยเป็นยาบ้าของพวกเราไหม นะครับจะรับมาจากไหนเนี่ย เขมราช จะไปส่งที่ไหน จอดไว้แถวไหนอ่ะ เมืองกาฬสินธุ์แล้วจะไปส่งให้ใครรู้ไหม เอาแล้วเขาจะมารับยังไง ทิ้งไว้แล้ว เราโทรบอกเขาเหรอ ผู้สั่งการ แล้วเขาก็จะติดต่อ คนมารับอีกทีได้ค่าจ้างยังไง ครั้งนี้ เขาจ้างยังไงอ่ะ
ร้อยสาม
ร้อยสามหมื่นคือร้อยอะไร
ร้อยลูก
ร้อยลูกต่อสามหมื่นบาท อ๋อแล้วได้ค่าจ้างมากี่บาทแล้วนี่ ห้าพัน อ๋อได้ค่าน้ำมันมาห้าพันเสร็จงานค่อยได้อีกทีหนึ่ง อ๋อทำมากี่ครั้งแล้ว
นี่เป็นครั้งแรก
อืมครั้งแรกอีกแล้ว อืม เคยมีประวัติถูกจับคดียาเสพติดไหม สามปีก่อนคนคนนี้คนแรกล่ะ เคยคนนั้นอ่ะ เคยเนาะ รู้อยู่นะว่าเป็นยาเสพติดที่ไปรับมาเนี่ย รู้ ก็การจับก็คือเจ้าที่ตำรวจจราจรตั้งจุดตรวจจุดสกัดแล้วก็กวดขันวินัยจราจร
ครับ
พอรถพบรถต้องสงสัยคันสีดำขับขี่เข้ามาในด่าน
อืม
ไม่ยอมให้จอดให้ตรวจขับขี่ หลบหนีออกไป เจ้าที่ตำรวจจราจรก็ไล่ติดตาม
อืม
แล้วเราก็สกัดจับไว้ได้ตรวจค้นพบยาบ้าสามกระสอบเศษ ประมาณหก
อืม
แสนแปดหมื่นหกพันเม็ด แล้วก็สอบสวนขยายผลก็ยอมรับว่ามีเพื่อนร่วมขบวนการมาด้วยอีกหนึ่งคัน
อืม
ตำรวจก็ออก ช่วยกันออกกระจายตรวจสอบในพื้นที่ใกล้เคียง นะครับทั้งสภ.เมืองทั้งชุดปราบปรามยาเสพติดภจว.กาฬสินธุ์นะครับชุดสายตรวจชุดจราจรช่วยกัน
อืม ครับ
ก็พบรถคันสีขาว นะครับจอด นะครับเข้าเขาจอดทิ้งไว้แล้วก็พบผู้ต้องหาสองคนอยู่ก็เข้าตรวจค้นก็พบยาบ้าอีก ห้ากระสอบ ประมาณหนึ่งล้านเม็ด นะครับ การตั้งด่านก็ก็ หนึ่งเราตั้งทั้งกวดขันวินัยจราจรเพื่อลดอุบัติเหตุสองเพื่อป้องกันปราบปรามยาอาชญากรรมต่างๆเช่นอาวุธปืนยาเสพติด
ครับ
แล้วก็สกัดกั้นยาเสพติดที่มาจากแนวชายแดนนะครับตรงนี้นะครับ
ครับ อย่างอย่างเคสนี้ใช่ไหมที่ตั้งด่านนะ
อย่างเคสนี้ครับ เราก็ทำงานร่วมกันทั้งฝ่ายจราจรฝ่ายปราบปรามยาเสพติดถ้าพบรถต้องสงสัยเราก็ร่วมกันในการ เข้าควบคุมหรือสกัดกั้นแล้วก็ขยายผลนะครับทำงานแบบบูรณาการร่วมกัน นะครับตรงนี้นะครับ ในเบื้องต้นคือเป็นการตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรปราบปรามอาชญากรรมแล้วก็ยาเสพติด นะครับตรงนี้แผนกงานร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็ขยายผลนะครับ ส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องเราก็จะขยายผลออกหมายจับจับกุมดำเนินคดีต่อไป นะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างขยายผล นะครับ